ไพ่เล่าเรื่องความรักระหว่างคุณและเขานะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะว่าพี่ไพ่นะจะเล่าอะไรให้เราได้ฟังบ้างนะคะ เป็นพลังงานรวม ดวงของหลายๆคนรวมกันค่ะ ไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะ เดี๋ยวเรามาเช็คสถานการณ์นะคะ ในความสัมพันธ์กันก่อนนะ มาดูซิว่าสถานการณ์ความสัมพันธ์นั้นเป็นอย่างไรค่ะ 8 ถ้วยนะคะ ขึ้นมาตั้งแต่ใบแรกเลยนะ เดี๋ยวเราดูให้ครบ 10 ใบก่อนแล้วกันเนาะ แต่ว่าไพ่ใบแรกเนี่ยก็ดูเป็นพลังงานที่เหมือนมันมีประเด็นนะคะ ในความสัมพันธ์ใบที่2นะคะ เป็น Strength นะ Temperance นะคะ คนทางไกลได้นะ ต่างชาติต่างภาษาได้นะคะ อายุแตกต่างกันได้ค่ะ 6 ไม้นะคะ แล้วก็มีไพ่ The Fool The World นะ รู้จักกันผ่านทางช่องทางออนไลน์ได้นะคะ 10 ดาบ มีประเด็นจริงๆนั่นแหละค่ะ เพราะว่ามันมีไพ่10 ดาบ แล้วมีไพ่หันหลัง มีไพ่ของสิ่งเดิมๆ สิ่งเก่าๆ เกิดขึ้นแบบซ้ำๆ จนทำให้มีความรู้สึกกลัวนะคะ The Hermit นะคะ 4 ไม้เท้า 7 ดาบ ใต้สำรับเป็น 9 ถ้วยนะคะ พลังงานของราศีสิงห์ ราศีธนู ราศีกัน ถ้าเป็นธาตุนะคะก็ เดี๋ยวนะบีดูก่อน ธาตุไฟ ธาตุลม ธาตุน้ำ ไม่มีธาตุดินนะคะ แล้วก็พลังงานของคนเกิดวันเสาร์ จากสถานการณ์ในความสัมพันธ์นะอย่างที่บีพูดไปเลยว่ามันดูมีประเด็นกันนะคะ แล้วเหมือนมีเหตุให้ตอนนี้ห่างไกลกัน ไม่ว่าเหตุนั้นจะมาจากครอบครัวไม่เห็นด้วยในความสัมพันธ์นะคะ หรือมีอะไรแทรกอะไรซ้อนเข้ามาในความสัมพันธ์ หรือแม้กระทั่งการที่คุณทั้งสองคนมีสถานะของความเป็นคู่ที่อยู่ด้วยกันแล้ว แต่ว่าตอนนี้มีเหตุในการทำงานนะคะ เข้ามาทำให้ต้องห่างไกลกัน บียกตัวอย่างเอาไว้ประมาณนี้นะ เพราะมันดูเหมือนกับว่าในณเวลาเนี้ยค่ะ มันดูเป็นสิ่งที่ทำให้รู้สึกเหมือนกับสถานการณ์บางอย่างมันเกิดขึ้นซ้ำๆซ้ำๆจนทำให้หนึ่งคนในความสัมพันธ์นะคะค่อนข้างกลัว กลัวว่ามันจะเกิดขึ้นอีก เพราะบีเห็นไพ่ของความลับขึ้นมา บีเห็นไพ่ของครอบครัวที่มันมีอะไรแทรกขึ้นมา แล้วการแทรกเนี้ยค่ะ มันไม่ใช่แค่ว่าเป็นในเรื่องของชู้สาวนะ อย่างที่บีพูดไปว่าอาจจะเป็นประเด็นของครอบครัวนะคะ หรือแม้กระทั่งเพื่อนที่ไม่เห็นด้วยหรือไม่สนับสนุนในความสัมพันธ์นี้อะค่ะ แล้วมันดูมี ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ทำตัวไม่น่ารักจริงๆ จนทำให้อีกคนนึงอะเข็ด เพราะความสัมพันธ์มันดูนิ่ง ความสัมพันธ์มันดูเหมือนกับ หยุดพัฒนานะคะ แต่ตอนนี้มันเป็นอะไรที่รอเวลาที่เราจะได้กลับมาอยู่ใกล้กัน รอเวลาที่เราจะได้กลับมาปรับความเข้าใจกัน เพราะอะไร เพราะ Temperance นะคะ The Hermit 6 ไม้ Strength ไพ่ที่ออกมาตรงนี้ค่ะ เป็นไพ่ที่ออกมาในลักษณะที่ว่าทุกๆอย่างระหว่างเราแม้ว่ามันจะมีอุปสรรคนะคะ แต่เราทั้งสองคนก็ยังคงมีใจดวงเดียวกัน ถึงแม้ในบางครั้งเราจะรู้สึกเหมือนกับว่าเราไม่สามารถเชื่ออีกคนนึงได้แบบสนิทใจ เพราะว่ามันมีไพ่ของความลับขึ้นมาเนาะ ไพ่7ดาบใบเนี้ยนะคะ แล้ว7ดาบเนี่ยก็มาต่อจาก The Fool ด้วยไง มันก็เลยเหมือนกับว่าทำผิดซ้ำๆซ้ำๆนะคะ เนี่ยมันจึงเป็นพลังงานที่ เรียกว่ามันเป็นความมืดในความสัมพันธ์เลยนะคะ แต่ว่าความมืดนี้น่ะ มันไม่ได้อยู่ในความสัมพันธ์นี้ตลอดไปนะ เพราะอะไร The Hermit ออกมาตรงนี้ The World ออกมาตรงนี้ นั่นแปลว่าคุณทั้งสองคนจะสามารถผ่านสถานการณ์ที่แย่ๆไปด้วยกันได้จริงๆค่ะ แต่แค่ในณเวลาเนี้ย มันดูเหมือนคุณทั้งคู่จะต้องมีการ เปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างเพื่อรักษาความสัมพันธ์นี้เอาไว้ ไม่ว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นจะเป็นการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับอะไรก็ตามที่มีประเด็นกันนะคะ แต่สุดท้ายแล้วคุณทั้งสองคนก็จะเดินไปสู่ จุดหมายปลายทางด้วยกัน นะคะ นี่คือเรื่องราวที่ออกมาจากสถานการณ์ความสัมพันธ์ตรงนี้นะ แต่บีก็มองว่าช่วงนี้เหมือนคุยกันน้อยลงนะคะเหมือนคุยกันน้อยลง เพราะว่า ระยะทางนะคะ แล้วก็การงานที่ต้องไปทำนะคะ มันทำให้เวลาในการพูดคุยกันเนี่ย ไม่เหมือนเดิม จนบางครั้งเนี่ยทำให้รู้สึกระแวงนะคะเรามาดูต่อนะคะว่าแล้วในอนาคตจะเป็นอย่างไรนะ เมื่อสถานการณ์ความสัมพันธ์ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ The Empress คุณทั้งคู่นะอย่างที่บีพูดไปอะค่ะว่าใจของคุณทั้งสองคนก็ยังคงเป็นใจดวงเดียวกันThe Empress ตามมาด้วย2ถ้วย มันชัดเจนนะว่าคุณทั้งคู่ใจยังเป็นใจดวงเดียวกันจริงๆนะคะ ยังไม่ได้มีใครที่จะเข้ามาแล้วแทรกกลางทำให้ความสัมพันธ์นี้นะคะ มันต้องหลุดออกจากกัน แม้ว่าจะมีอุปสรรคเข้ามานับครั้งไม่ถ้วน นะ ไม่ว่าอุปสรรคนั้นจะมาจากอะไรก็ตามนะคะ แต่มันดูเหมือนเข้ามาแบบบ่อยๆซ้ำๆอะค่ะ จนทำให้อีกคนนึงเข็ดขยาด แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะ อนาคตความสัมพันธ์ของคุณและเขาอะค่ะ ก็ยังคงเป็นความสัมพันธ์ที่อยู่คู่กันนะคะ ยังคงเป็นความสัมพันธ์ที่คุณทั้งสองคนจะพยายามที่จะรักษาความสัมพันธ์นี้เอาไว้ เพราะ สิ่งหนึ่งเลยนะที่บีเห็นนะคะ มันมีไพ่เดทขึ้นมาตรงนี้เนาะ มันดูเหมือนมันจะมีบางสิ่งบางอย่างแหละค่ะ จบไป นะคะ ก็อาจจะเป็นปัญหาที่เจอกันเนาะ ไม่ว่าปัญหานั้นจะมาจากเรื่องอะไรก็ตามอะค่ะ แต่ดูเหมือนกับว่ามันจะมีปัญหาบางอย่างจบไป แต่ถามว่ามันจะจบไปแบบว่า สำเร็จ 100% เลยไหมก็ต้องบอกตามตรงนะคะว่ามันก็ยังไม่ได้ 100% เพราะว่ามันยังคงมีพลังงานของความเสียใจนะคะ มันยังคงมีพลังงานของการติดค้าง มันยังคงมีพลังงานของการคิดมากคิดเยอะนะคะ คิดถึงขนาดว่าบางครั้งก็นอนไม่หลับ กลัวว่าจะไม่สามารถนะคะที่จะรักษาความสัมพันธ์ได้เนี่ยค่ะ มันจะมี ช่วงเวลาแบบนี้นะคะ เกิดขึ้นในอนาคตวันข้างหน้า เพราะฉะนั้นเราเนี่ยบททดสอบในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันยังไม่ได้หมดนะคะ แล้วถามว่าเวลานะคะสักเท่าไหร่ เลข3 เลข5นะคะ ระยะเวลาอยู่ประมาณ 3-5 เดือนนะ ก็จะมีประเด็นบางอย่างนะคะ เกิดขึ้นในความสัมพันธ์ระหว่างคุณและก็เขา ถ้าหากว่าคุณสองคนนะคะ วางแผนที่จะเดินทางมาพบมาเจอกัน หรือว่าวางแผนที่จะกลับมาอยู่ด้วยกัน ในอนาคตวันข้างหน้าก็มีโอกาสที่จะได้ย้ายกลับมาอยู่ใกล้ๆกันนะคะ แต่ว่ามันดูเหมือนกับยังไงก็ยังต้องไปไปมาๆนะคะ ยังไงก็ยังคงต้องแยกกันอยู่แบบนี้ไปก่อนเนาะ เพราะว่าการงานนะคะ มันก็ยังไม่เอื้ออำนวยให้ต้องได้มาอยู่ใกล้ๆกันสักเท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นเราเนี่ยเส้นทางความรักนะคะ จากไพ่เล่าเรื่องของเราในวันนี้น่ะ เป็นเส้นทางความรักที่คุณทั้งสองคนในอนาคตวันข้างหน้าก็จะ ยังคงเป็นคู่ของกันและกัน ถึงแม้ว่าในบางครั้งบททดสอบที่เข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ มันจะทำให้รู้สึกเหมือนกับหมดหวังในความสัมพันธ์ นะคะ จะทำให้รู้สึกเหนื่อย รู้สึกเบื่อ รู้สึกเหมือนกับว่ากลัวว่ามันจะมีเรื่องเดิมๆเกิดขึ้นซ้ำๆถึงแม้ว่าเราจะมีความรู้สึกแบบนี้ แต่เรื่องราวของคุณและเขาน่ะยังคงเป็นเส้นทางความรักที่ไม่ว่ายังไงก็ตาม คุณทั้งคู่ก็จะรักษาความสัมพันธ์นี้เอาไว้ แล้วสามารถทำได้สำเร็จด้วยนะคะ นี่คือในส่วนของ พี่ทาโร่แล้วเดี๋ยวเรามาดูพี่ออราเคิลนิดหนึ่งนะคะ ไพ่หมายเลข 75 ไพ่หมายเลข 83 ไพ่หมายเลข 68 ไพ่หมายเลข 38 หมายเลข 67 แล้วก็หมายเลข 50 นะคะ ใต้สำรับเป็นไพ่ใบนี้นะ หมายเลข 9 นะคะ คุณจะสังเกตว่า ตอนนี้ดูเหมือนมีการจับผิดนะคะ ดูเหมือนมีการ เขาเรียกว่า ระแวง ระวัง มีการจับผิด มีการคอยมอง มีการคอยสืบ มีการคอยส่องนะคะ แล้วกลางคืนนะก็นอนไม่ค่อยหลับจริงๆนะ เพราะช่วงนี้มันเป็นช่วงของความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอะค่ะ มันมีประเด็นกันอยู่นะคะ จนทำให้รู้สึกถึงความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจกันเหมือนเดิม หรือแม้กระทั่งนะคะ การที่มีครอบครัวเข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้นะ ก็ทำให้ไม่สามารถที่จะหันหน้ามาพูดมาคุยกันได้ คุยกันทีไรก็เหมือนทะเลาะกันทุกทีนะคะ พอไพ่ใบเนี้ยค่ะ มันออกมาในลักษณะที่ว่า พูดกันทีไรนะคะ มันก็เหมือนเอามีดมากรีดใจตัวเองอะคือไม่ได้ต้องการที่จะทะเลาะนะคะ ไม่ต้องการจะให้มันเป็นประเด็นเลย ไม่อยากจะให้มันเป็นแบบนี้เลย อยากให้เราสามารถที่จะอยู่ด้วยกันได้แบบราบรื่นนะคะ ระหว่างเราแล้วก็ครอบครัวของเราเนาะ ก็คิดกันแบบนี้ใช่ไหมคะ แต่ว่า ดูแล้วเนี่ยในความสัมพันธ์เนี้ยมันยังคงเป็นไปได้ยากที่มันจะราบรื่นถึงขนาดนั้น แต่ถ้าหากว่าคุณสองคนนะคะ ยังคงยึดมั่นในกันและกัน อย่างที่ไพ่เล่าเรื่องมาในข้างต้นนะคะ ถ้าคุณยังคงยึดมั่นในกันและกันสุดท้ายแล้วนะคะ ไม่ว่าอย่างไรก็ตามทุกๆอย่างค่ะ มันจะสำเร็จแน่นอน เพราะฉะนั้นแล้วขอให้คุณทั้งสองคนเชื่อใจกันและกันนะคะ เราก็ผ่านสถานการณ์ตรงนี้ไปด้วยกัน หนึ่งเลยก็คือการต้องเปิดใจคุยกันค่ะ เพราะดูเหมือนยังมีบางอย่างที่อยากจะพูดกันตรงๆ แต่ก็ไม่กล้า เพราะว่าที่ผ่านมาบีมองว่า อาจจะคุยกันด้วยอารมณ์มากเกินไปหรือเปล่านะคะ คือต่างฝ่ายต่างมีเหตุผลนะ คุณทั้งคู่ยังมีใจดวงเดียวกัน นั่นคือยังรักกันแน่นอน แต่แค่ในบางครั้งเนี่ย คนอื่นเข้ามาเป็นอุปสรรคทำให้คุณทั้งสองคนนะคะ ไม่ใจเย็นพอที่จะคุยกัน เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ก็ต้องหาเวลาเนาะ หาเวลาในการที่เราจะได้เจรจากันแบบตรงไปตรงมานะคะ มาดูพี่นางฟ้าค่ะ คุณทั้งคู่นะคะมีความเป็นคู่รักที่มาจากอดีตชาติของกันและกันนะคะ แล้วก็เป็นเหมือนรักครั้งแรกของกันและกันด้วยนะคะ การกลับมาของคนเก่า คือบางคนน่ะมีประเด็นกันถึงขั้น หันหลังให้กันเลยนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ไพ่อะค่ะก็อยากจะบอกว่าในอนาคตคุณและเขาคนนี้น่ะจะยังได้กลับมาพูดคุยและปรับความเข้าใจกันนะคะ แต่ช่วงเวลานี้ก็เป็นช่วงเวลาของการปล่อยใจนะ เพราะนะคะก็มีความเป็นคู่กรรมของกันและกันติดมาด้วยนะคะ ก็เลยกลายเป็นสถานการณ์ที่ทำร้ายใจกันสำหรับบางคู่เนาะที่มีอะไรแทรกอะไรซ้อนเข้ามานะคะ แต่ถ้าตามพลังงานที่ออกมาตรงนี้ บีมองไปที่ประเด็นของครอบครัว เป็นหลัก นะคะ คือเหมือนมีความต่างชาติต่างศาสนาที่ยังไม่ได้เป็นการยอมรับแบบเนี้ยค่ะ บีมองประเด็นนี้นะ บีไม่ได้มองประเด็นที่เป็นอะไรซ้อนเข้ามาแบบชัดเจนนะคะ แต่ถ้าหากว่าของใครมันมีอะไรซ้อนเข้ามาแบบนั้น บีก็บอกได้เลยว่า ปัญหาเนี้ยค่ะ มันก็เรื้อรังจริงๆนะคะ แต่คุณทั้งคู่อะค่ะ ก็ยังเป็นคู่ที่ ยังคงมีใจที่มั่นคงต่อกันและกันนะ สิ่งนี้มันไม่ได้เปลี่ยนนะคะ แม้ว่าสถานการณ์ระหว่างเรามันจะแบบ เมินเฉยใส่กัน เย็นชาใส่กัน แต่ว่าในใจแล้วอะค่ะ ก็ยังคงมีความ ต้องการกันและกันอยู่ แต่แค่ไม่พูดความรู้สึกที่แท้จริงออกมาเท่านั้นเอง มาดูในส่วนของวันเกิดนะคะ วันที่แล้วก็ราศีเพิ่มเติม ราศีกันนะคะ หรือคนที่เกิดวันที่ 6 คนที่เกิดวันที่ 17 คนที่เกิดวันที่ 19 นะคะ หรือว่าคนที่เกิดวันจันทร์ คนที่เกิดวันที่ 11 นะคะ หรือว่าราศีกุมค่ะ คนที่เกิดวันที่ 10 นะคะ หรือว่าราศีมังกรนะ ส่วนตัวเลขที่เกี่ยวข้องนะคะ ก็มี 75 38 83 67 68 50 แล้วก็เลข 9 นะคะ โอเคค่ะ ครบเรียบร้อยสำหรับคลิปนี้ เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ